สวัสดีค่ะ ดิฉันนาวาโทหญิงสมพิษรดาแย้ม ประธานชุมชนปลายซอยจรัญสนิทวงศ์ ยี่สิบเก้า ฝั่งขวา ดิฉันพึงพอใจในการที่โรงพยาบาลศิริราชจัดโครงการดูแลสุขภาพผู้นำชุมชน ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่ทางศิริราชได้มองเห็นความสำคัญของประธานชุมชน คณะกรรมการชุมชนที่เป็นจิตอาสา แล้วได้รับการดูแลจากภาครัฐโดยเฉพาะโรงพยาบาลศิริราชถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างการเสียสละของประธานชุมชน ให้มีส่วนร่วมกับโรงพยาบาลศิริราช แล้วก็เป็นโครงการที่ดูแลสุขภาพนั้นถือว่าเป็นโครงการยิ่งใหญ่ของชีวิตจิตอาสา ซึ่งโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยเป็นเป็นผู้ให้นะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของ ซี เอส อาร์ เจ้าหน้าที่ของสถานที่ของ ไอ โอ เอส ที่ผ่านมาก็ถือว่าสะดวกสบาย ได้รับการบริการที่ประทับใจ เครื่องมือแพทย์ที่ได้รับการตรวจทันสมัยมากค่ะ แล้วก็อาคารสถานที่สะอาดดีมากค่ะนะคะ สิ่งที่จะขอให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยได้ทำโครงการนี้ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งชีวิตของประธานชุมชนอายุมากก็จะมีโรคมาก ก็ขอฝากว่าให้ดำเนินการอีกหลายๆโรคนะคะ ขอบคุณมากในโครงการนะคะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมอภิสิทธิ์ลิ้มสุขกรนะครับเป็นประธานชุมชนวัดสุวรรณารามนะครับ สะดวกสบายและสะอาดนะครับการเดินทางก็สะดวกดีสถานที่กว้างขวางรองรับคนได้เราได้รวดเร็วมากกว่าที่มาตรวจที่ศิริราชหมอพยาบาลรวมทั้ง ซี เอส อาร์ ที่เราพาเราไปนะฮะถ้าเราไปเองเราก็ยังไปสะดวกด้วยโดยโดยหนึ่งรถไฟฟ้าสองถ้าขับรถไปเองก็มีสถานที่จอดรถแต่ถ้าจะให้ดีก็อยากให้พวกกรรมการเนี่ยได้เข้ามาตรวจสุขภาพด้วย
ดิฉันนางสาวกุสุมาทัพโพค่ะ ประธานชุมชนจรัญยี่สิบเก้าฝั่งซ้ายค่ะ การที่ได้ไปตรวจสุขภาพดีมากค่ะ ประทับใจน้องๆ ซี เอส อาร์ ก็ดูแลเป็นอย่างดีบริการดี แล้วก็อยากจะบอกว่าครั้งต่อไปก็ขอให้มีเรื่อยๆ แล้วก็ให้มีคณะกรรมการในชุมชนไปด้วย การบริการอะไรดีหมดทุกอย่างค่ะ รวดเร็วทันใจ ได้ใบผลออกมาแบบฉับไวเลยค่ะ ไม่ต้องรอนาน แตกต่างก็คือหนึ่งตอนครั้งที่มานั่นจะรอนานหน่อย แต่ว่าครั้งนี้แบบ ดีทุกอย่างเลยค่ะ ยังไม่บอกกับคนในชุมชนเลยนะคะว่าการบริการดี
สำริดฤทธิชัยประธานชุมชนจรัญสามสิบเอ็ดรวมใจนะครับมีความรู้สึกประทับใจมากปีนี้เป็นสะดวกมากกว่าครั้งที่แล้วมากเพราะว่า สถานที่และเครื่องไม้เครื่องมือก็ ทันสมัยมากสวดรวดเร็วทันใจนะเจ้าหน้าที่ก็ให้ความสะดวกสบายมากนะ สถานที่การเดินทางสะดวกมากนะที่จอดรถสบายนะแล้วก็ ไปทางจตุบัสศรีราชก็ได้สบายนะครับอยากให้ทางศรีราชมีโครงการเพิ่มตรวจคณะกรรมการของชุมชนด้วยทุกๆชุมชนนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายปริญญารุ่งเรืองประธานชุมชนตรอกข้าวเม่านะครับตรวจสุขภาพออกมาและก็การดูแลของทาง csr siriraj นะครับก็ได้มีความประทับใจกับ คณะกรรมการของผมเป็นอย่างมากนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็สถานที่ที่บริการนะครับที่ตึก ไอ ซี เอส นะครับการดูแลก็คือการนัดหมายในการที่มาขึ้นรถแต่เช้ารถบริการไปถึงที่และรับส่งให้เป็นการสะดวกสบายอย่างยิ่งอุปกรณ์ที่ตรวจก็ดีมากนะครับก็ยินดีที่ศิริราชให้บริการ อยากให้มีโครงการตัวนี้ตรวจให้กับผู้นำชุมชนอีกต่อๆไปขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมสุรัตน์ดวงกัญญาประธานชุมชนคลองล่าง จรัญสามสิบเจ็ดครั้งล่าสุดที่ไปเนี่ยนะครับก็เป็นที่พอใจนะครับในการตรวจสุขภาพครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลนะครับการบริการของเจ้าหน้าที่ ซี เอส อาร์ นะครับหรือทางเจ้าหน้าที่ที่ทางโรงพยาบาลนะครับเจ้าหน้าที่ดูแลเป็นอย่างดีมากนะครับ สถานที่นะครับในการตรวจสุขภาพครั้งนี้เป็นที่พอใจนะครับผมรู้สึกว่าด้านอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับรู้สึกว่าจะทันสมัยมากขึ้นกว่าแต่ครั้งก่อนๆนะครับก็คาดว่าในครั้งต่อๆไปนะครับผู้นำชุมชนของบางกอกน้อยคงจะรับบริการกับทางโรงพยาบาลศิริราชอย่างนี้ตลอดไปในการเรื่องการตรวจสุขภาพสิทธิพิเศษตรงนี้นะครับ
ค่ะดิฉันสมพรเต่าสุวรรณค่ะประธานชุมชนเหนือวัดศรีหาไกรสอนถามว่าแตกต่างไหมแตกต่างตรงที่เราใช้เวลากระชับขึ้นการตรวจดีดีเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นโครงการของศิริราชก็ละเอียดขึ้นปีนี้ละเอียดขึ้นได้สถานที่ดีขึ้นได้รับการบริการเร็วตรวจได้เร็วขึ้นมากๆเลยมันใช้ใช้เวลาได้น้อยเจ้าหน้าที่ทุกคนน่ารักมากอาหารอร่อยมากถ้าเพิ่มได้ขอเพิ่มเป็นคณะกรรมการชุมชนด้วยเพราะว่าน้องๆก็อยากได้การดูแลจากตรงนี้เหมือนกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันสมจิตวันธนสินนะคะ ประธานชุมชนตรอกวังหลัง จากการที่เราได้ไปตรวจสุขภาพในโครงการของที่ ซี เอส อาร์ พาไปนะคะ อันนี้เป็นโครงการที่ดีอยากจะให้ขยายไปถึงคณะกรรมการด้วยเพราะว่าในทุกๆคนนะคะที่มาทำงานตรงนี้มาด้วยจิตอาสานะคะ ไม่มีเงินเดือน ทุกคนทำด้วยใจฉะนั้นศิริราชเข้ามาดูแลสุขภาพให้เนี่ยเราถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามมาก เป็นสิ่งที่ถูกต้องมากเลยค่ะ การที่เรามาตรวจสุขภาพ ที่ศิริราชในปีก่อนๆ กับปีนี้เราได้ไปตรวจที่ ตรงไอคอนสยามนะคะ เราต้องขอชมเชยน้องๆทุกคนเลยนะคะว่าน้องๆดูแลพวกเราดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถ การเดินทาง ซึ่งทุกคนก็ชมว่าดูแลดีค่ะ แล้วไปถึงที่นู่นเนี่ยได้รับการตรวจการบริการที่ดีมาก เครื่องไม้เครื่องมือนี่ทันสมัยมาก ผิดกับที่เรามาตรวจตรงศิริราชซึ่ง เราต้องมาเหมือนว่าต้องมาแย่งคิวหรือว่า มาแย่งกับผู้ป่วยที่ที่เป็นผู้ป่วยที่แท้จริงอะค่ะ ก็เลยคิดว่าการที่เราไปตรงไอคอนสยามเนี่ยเป็นจุดที่เหมาะมาก แล้วเจ้าหน้าที่ที่ไอคอนสยามนะคะ ดีทุกคนเลยค่ะ บริการดีพูดจาไพเราะนะคะ ต้อนรับขับสู้ดีมาก น้องๆ ซี เอส อาร์ ก็ดูดีมากค่ะ ก็อยากจะฝากกับศิริราชก็คือการดูแลพี่น้องชาวชุมชนของเรา ซึ่งเราอยู่ติดกับศิริราชนะคะ ขอบคุณค่ะ
นายณัฐพลศรีตระศรีนะครับเป็นประธานชุมชนซอยจรัญสนิทวงศ์สี่สิบเอ็ดนะครับความรู้สึกนะครับที่ ได้เข้าร่วมโครงการตรวจสุขภาพผู้นำชุมชนบรรยากาศเนี่ยเข้าไปเนี่ย ก็จะตกใจนิดหน่อยว่า นะครับเหมือนเรามาโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ได้รับการดูแลอย่างดีตั้งแต่เข้าไป ในศิริราช Exploration จากน้องๆ ซี เอส อาร์ นะครับดูแลผู้นำชุมชนอย่างดีเยี่ยม นะครับแล้วข้อเสนอแนะที่เราเพิ่มเติมไปครั้งก่อนๆ ก็ได้รับการบรรจุเพิ่มเติม ในครั้งล่าสุดนะครับเช่น ผมเคยเสนอแนะว่าการตรวจสุขภาพ น่าจะให้ครอบคลุมมากขึ้น เกี่ยวกับ อวัยวะภายในนะครับเกี่ยวกับ โรคหัวใจอะไรประมาณนี้เคยเสนอด้วยว่าก็ว่า น่าจะมีการตรวจเกี่ยวกับ ความเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งครั้งนี้ก็ก็มีการตรวจนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ลงลึกรายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ ตรวจในความเสี่ยงตรวจเลือดตรวจ ปัสสาวะตรวจอุจจาระนะครับตรวจทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของผู้นำชุมชน นะครับแล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดีหลังจากที่ตรวจสุขภาพเสร็จแล้ว นะครับหลังจากที่ตรวจสุขภาพเสร็จแล้วก็ยังมี การดูแลต่อเนื่องมีการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้ด้วย คือทุกอย่างที่ที่ศิริราชทำให้กับผู้นำชุมชนเนี่ย ผมรู้สึกว่าศิริราชมองเห็นผู้นำชุมชนเป็นเป็นบุคคลเป็นเป็นส่วนหนึ่ง นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานของศิริราชไม่ว่าจะเป็นการดูแลผู้ป่วยหรือการ ช่วยเหลือสังคม นะครับศิริราชมองมองเห็นความสำคัญของผู้นำชุมชนสิ่งที่ผมอยากจะเสนอก็คือณขณะนี้เนี่ยการตรวจสุขภาพของผู้นำชุมชนเนี่ย ก็ศิริราชยังไม่ได้ตรวจให้ผู้นำชุมชนรวมไปถึงกรรมการชุมชนทุกคน นะครับได้เฉพาะผู้นำชุมชนนะครับเลขาและรองประธาน นะครับในอนาคตเนี่ยถ้าเป็นไปได้ผมเสนอแนะนะครับว่า อยากให้กรรมการชุมชนที่เหลือนะครับ ได้สิทธิ์ได้รับโอกาสสิ่งดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการตรวจสุขภาพเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยผมว่ามันดีเยี่ยมอยู่แล้วในโอกาสหน้าผมว่าน่าจะเห็นอะไรที่ดีเยี่ยมกว่านี้ขึ้นไปอีก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวตวงรัตน์ชื่นประเสริฐ เป็นรองประธานชุมชนวัดอัมพวาเขตบางกอกน้อย ปีแรกพี่ตรวจที่ศิริราช ปีแรกมันจะเป็นช่วงที่โควิด แล้วเวลาตรวจปอดเนี่ยเขาจะไปรวมกันอยู่ที่ห้องตรวจปอด ถามว่าตอนนั้นพี่กลัวไหมพี่กังวลไหมพี่กังวลว่าพี่จะติดโควิดในนั้น มันอาจจะขลุกขลักแล้วมันจะดูแบบทำให้เราไม่มั่นใจ พอปีที่สองการบริหารจัดการเขาก็บริหารดีขึ้น คือไปทีละห้าคนหกคนอย่างเงี้ย มันก็ทำให้พี่มั่นใจมากขึ้น แต่ถามว่าการตรวจเลือด การตรวจไขมันตรวจอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ว่าโอเคดีสำหรับพี่ พอครั้งที่สามไปตรวจที่ไอคอนสยาม พี่มีความมั่นใจมากขึ้น เพราะที่นั่นมีเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและดี เขาให้พี่ตรวจทุกอย่างพี่ตรวจหมดเลย และถามว่าผลออกมาพี่ประทับใจมาก พนักงานที่ดูแลผู้ป่วยพี่ชอบตรงที่ว่าเขาดูแลหนึ่งคนต่อหนึ่งขั้นหนึ่งท่าน แล้ว การดูแลคือเครื่องไม้เครื่องมือเขาดีพี่ชอบสะอาด น่าไปอ่ะ การเดินทางสะดวกสบาย มีการมีรถรับส่งที่มาขึ้นรถที่โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลศิริราชก็จะไปส่งที่นั่น และขากลับเขาก็จะมาส่งเรา ถามว่ามีอะไรติดขัดไหม ไม่มีอะไรติดขัด พี่อยากให้มีการบริการอย่างเงี้ย แก่ประธานชุมชน รองประธานชุมชนเลขา และเพิ่มเป็นกรรมการชุมชนด้วย อยากเป็นอย่างนี้ทุกปีตลอดไป ขอบคุณมากค่ะ
ครับ สวัสดีครับกระผมนายมงคลสว่างประเสริฐนะครับตำแหน่งรองประธานนะครับซอยประชาร่วมใจนะครับจรัญยี่สิบห้านะครับ อ่ากระผมก็คือได้มาตรวจครั้งแรกที่โรงพยาบาลศิริราชนี่นะครับ ก็รู้สึกว่าอาจจะมีติดขัดบ้างก็คือว่า มันรวมกลุ่มกันเยอะนะครับอ่าก็กลัวหลายอย่างคือช่วงนั้นมันเพิ่งจะหลุดจากโควิดมานะครับ ก็คือผ่านไปด้วยดีแต่พอมา ครั้งที่สองปีนี้ ได้ไปตรวจที่ ตึก ไอ ซี เอส นะครับ รู้สึกว่ามีความประทับใจหลายๆอย่างนะครับการดูแลตั้งแต่รถที่เราไปบริการนะครับที่จะไปส่งแล้วก็หรือว่าเอารถไปเองนะครับแต่มีพนักงานแนะนำให้ไปจอดที่ชั้นจอดแล้วก็บริการส่งขึ้นลิฟต์ไปถึงที่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับมีทั้งหมอพยาบาลนะครับ มารับตัวนะครับไปตรวจตามจุดต่างๆนะครับ แล้วก็ ประทับใจมากที่สุดคือว่าการรอผลตรวจเลือดหรือ ตรวจปัสสาวะ ไม่นานนะครับ นี่คือความประทับใจแล้วก็ได้ตรวจทุกอย่างในร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว อยากให้ทำอย่างนี้อีกต่อๆไปนะครับเพราะว่าที่นู่นไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือห้องน้ำผมให้สิบเต็มเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมรังสรรค์ชื่นประเสริฐนะครับเป็นประธานชุมชนวัดวา ประธานชุมชนเครือข่ายเขตบางกอกน้อยหลังจากที่เข้าร่วมในการตรวจสุขภาพกับโรงพยาบาลศิริราชครั้งที่ผ่านมาเนี่ยความวุ่นวายสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าที่โรงพยาบาลศิริราชหลักเลยเนี่ยก็จะมีคนไข้นะครับสัญจรไปมาเยอะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัญหานะครับทางบุคลากรของโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยก็ดูแลประธานชุมชนเลขาชุมชนเนี่ยเป็นอย่างดีก็ถูกใจนะครับพวกเราเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นการนำพานะครับสู่ห้องหมายใดชั้นใดไม่ว่าจะเป็นการบริการรถรับส่งแต่ว่าผมไปมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปก็แปลกใจนะครับเนื่องจากเป็นสถานที่โอโถงนะครับแล้วก็สะอาดสะอ้าน แต่ที่แน่มันใหม่เอี่ยม บุคลากรของโรงพยาบาลเนี่ยนำพาพวกเราไปตามห้องต่างๆเร็วนะครับกว่าทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจเลือดตรวจปัสสาวะตรวจความดันอะไรก็แล้วแต่ นะครับสรุปแล้วตรงนี้นะครับบริการที่ที่ใหม่เนี่ยค่อนข้างจะเรียก perfect นะครับเราได้รับบริการแบบสบายใจอุ่นใจหลังจากที่เราได้รับบริการแล้วมานั่งรอ เราก็เข้าพบคุณหมอคุณหมอให้คำแนะนำอย่างดีนะครับเราก็ทำให้เราสบายใจในโรคภัยที่เราเป็นอยู่ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ที่แน่ครับน้องๆพาเรามารับประทานอาหารเช้า นะครับเราได้รับ บริการเป็นอย่างดีการบริการต่างๆที่ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามเป็นการพัฒนาที่โรงพยาบาลศิริราชพยายามที่จะทำให้ประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนเนี่ยสะดวกสบายที่สุดเท่าที่โรงพยาบาลจะทำได้นะครับตรงนี้ต้องขออนุญาตกับขอบพระคุณผู้บริหารทุกท่านนะครับน้องๆบุคลากรทุกคนนะครับที่ให้การดูแลประธานชุมชนและก็เลขาขออนุญาตกับขอบคุณผู้บริหารโรงพยาบาลศิริราชมาแล้วกันครับ